Mazda สาม นะครับ Skyactiv นะตัวนี้ สองจุดศูนย์ เอส พี นะครับเป็นตัวท็อปสุดเลยนะ รถบ้านมือเดียวนะครับ รถปี สองพันสิบหก ครับ เรียกว่าสวยไมล์น้อยนะฮะ ดูเด็ดโดดเด่นมากๆครับ โดยเฉพาะสีรถนะ ตัวนี้ตัวท็อปสุดครับ อย่างที่บอก ออปชั่นมาเต็มชุดแต่งรอบคันนะครับ ที่สำคัญราคาสุดพิเศษแน่นอนครับผมล้อแม็กขอบ สิบแปด นิ้วนะฮะ ชุดนี้เรียกว่าเป็นตัวท็อปเท่านั้นนะครับ ถึงจะได้ล้อชุดนี้มานะฮะ แล้วก็รอบคันสวยๆครับ มาพร้อมกับชุดแต่งแบบนี้นะ คันนี้นะครับ ภายในดีไซน์สปอร์ตนะฮะ หน้าจอตัวนี้มี Navigator ด้วยนะครับผม พวงมาลัย multifunction ครับ มี Paddle Shift ให้นะฮะ ไมล์ก็น้อยมากครับ คันนี้ เจ็ดหมื่นหกพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ภายในเรียกว่าสวยพร้อมใช้งานแน่นอนครับเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรแบบ Skyactiv นะครับ มาพร้อมกับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้า เรียกว่าความแรงเหลือเฟือนะฮะ ระบบเกียร์ออโต้ขับสนุกแน่นอนคันนี้ ใครที่สนใจนะครับ อยากให้รีบเลยนะสำหรับ Mazda สาม สองจุดศูนย์ เอส พี คันนี้นะครับผม รถบ้านสวยๆ ตัวท็อปสุดปี สองพันสิบหก นะฮะ มาพร้อมกับราคาสุดพิเศษครับผม สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์นะฮะ ผ่อนเพียงแค่ แปดพันหกร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะครับ ช่วงนี้นะ อย่างที่บอกนะครับ ของแถมเพียบนะครับผม โปรโมชั่นแน่นๆ ใครที่สนใจรีบทักหาเราเลยครับผม ขอบคุณมากครับ